หลังจากทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาดังกล่าวแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆที่มหาวิทยาลัยบูรพาสนองพระราชดำริ อาทิ โครงการทุนพระราชทานความช่วยเหลือด้านการศึกษาแก่ราชอาณาจักรกัมพูชา ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จำนวน เก้า คน ได้นำความรู้และประสบการณ์ไปประกอบอาชีพตรงตามความรู้ที่ได้ศึกษา ศูนย์ประสานงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หรืออพสท มหาวิทยาลัยบูรพา หรือ อาร์ เอส พี จี สถานีบูรพา เป็นฐานข้อมูลและเว็บแอปพลิเคชันด้านทรัพยากรท้องถิ่น ภาคตะวันออก ที่รวบรวมข้อมูลทรัพยากรชีวภาพ ทรัพยากรกายภาพ และมรดกทางวัฒนธรรม ระบบสืบค้นที่ทันสมัย ช่วยให้เข้าถึงข้อมูลได้ง่าย ให้คำปรึกษา ประสานงาน และจัดอบรมปีละอย่างน้อย สี่ หลักสูตร แก่โรงเรียนสมาชิกฐานทรัพยากรท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มหาวิทยาลัยบูรพาร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดตั้งศูนย์วิจัยพันธุ์ไผ่เศรษฐกิจ อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี เพื่อส่งเสริมการใช้ประโยชน์ไผ่และสร้างมูลค่าให้แก่เกษตรกร ดำเนินงานตามแนวทาง บี ซี จี โมเดล ครอบคลุมการปลูกการแปรรูป และการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ อาทิ โคมไฟเซราสาร เป็นการประสานงานจากสารไม้ไผ่กับเซรามิก เพื่อความทนทานและเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ โครงการลานศิลป์ถิ่นบูรพา เน้นอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นภาคตะวันออก ผ่านกิจกรรมศิลปะและวัฒนธรรม เช่นการแสดงหนังใหญ่ร่วมสมัย เรื่องพระอภัยมณี ช่วยสร้างจิตสำนึกให้เยาวชนและประชาชน ภาคภูมิใจในมรดกทางวัฒนธรรม และโครงการการพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ด้านอนุกรมวิธานทางทะเลอย่างยั่งยืน เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนนักอนุกรมวิธานทางทะเล